แล้วก็กลับมาเอารถไปลองครับเพิ่งเฮ็ดเสร็จครับ
ไปจากขั้น
ไปสองคันครับ แล้วก็ตอนขากลับ ก็ถูกยิงนะครับ
เขาบอกว่าเขายิงเพราะว่าเขาได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงดังเขาก็เมานะ
เขาไปใส่มาใส่
ที่แรกไปกินเหล้านำเอื้อยบ้านเชียงเพ็งครับ
อืม สังสรรค์น้ำโม
แล้วก็ ครับ
ครับ
แล้วก็กลับมาเอารถไปลองครับ
อืม
เฮ็ดเครื่องใหม่บ่
แม่นครับเพิ่งเฮ็ดเสร็จครับ
ไปจากขั้น
ไปสองคันครับ
อืม
แล้วก็ตอนขากลับก็ถูกยิงนะครับ
ขี่จากบ้านนี่ไป บ้านนี่หยัง
บ้านเชียงเพ็งครับ
บ้านเชียงเพ็ง
ครับ
เชียงเพ็งกับย่างซุ่มครับมันติดกัน
อ๋อบัดนี้ก็วนกลับมาขาวนกลับมานี่ถึงยิ่ง
ครับ
อย่างว่าโตเป็นคนถ่ายคลิปไว้แม่นบ่
ครับ
เป็นหยังจังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปครับ
ตั้งใจว่าจะมาถ่ายเล่นๆครับ
อ๋อ
ก็เลยซบจังหวะพอดีครับ
หลังจากถึงยิ่งเราเข้าไปใส่ต่อ
แล้วก็ฟ้าวกลับมาบ้านเนี่ยครับ
มาบ้านหลังนี้บ่ครับ
ครับ
ตอนนั้น เน็กเป็นอาการจั่งใด
อาการ จุกครับ เจ็บท้องครับ
ยังขี่รถได้อยู่บ่
ขี่ได้อยู่ครับฝืนมาฮอดบ้านครับ
แล้วแกก็เป็นคนมายิงปืนอยู่หันประจำเราถ้าเมาปุ๊บก่อนนอนแกอยู่มาไซเลยปังปังปัง แถวนั้นคนเขาเอื้อมมาอาบครับขึ้นยิงมาหลายเที่ยแล้ว
อยู่หน้าบ้านเจ้าของมันบ่หน้า
หน้าปากซอยครับหน้าวัด มันมีกำนันมีนายกครับก็เตือนหลายเทื่อแล้วแต่แกก็มีพฤติกรรมแบบนี้มา อันตรายนะครับเป็นบุคคลอันตราย
แสดงว่าครั้งนี้บ่แม่นครั้งแรก
ไม่ใช่ครั้งแรก
เป็นคนมักยิงปืนเวลาเมา
มักยิงปืนครับเมาแล้วก็ยิงปืนอย่างเดียว
อันนี้เป็นหยังเฮาจังไปแจ้งที่ศูนย์ดำรงธรรมเพิ่มเติมครับ
ผมไปแจ้งดำรงธรรมเพราะว่าผมจะให้ต้นสังกัดคือเทศบาลตำบลยางชุม ตรวจจริยธรรม เพราะว่าแกเป็นนักการเมืองนะครับให้ตรวจสอบจริยธรรมถ้าผิดจริยธรรม
เขาบอกว่าเขายิงเพราะว่าเขาได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงดังเขาก็เมานะ เขาบอกว่าเขาเมาจริงๆเขาก็จำไม่ได้ว่า ยิงกี่นัดยังไงแต่เขาคร่าวๆเขาจำได้ว่ายิง นะ
เราแจ้งข้อหาอะไรบ้างครับ
เบื้องต้นที่แจ้งข้อหาไปก็คือ1คือพยายามฆ่า2คือมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต3ก็พกพา อาวุธปืนเข้าสู่บ้านทางสาธารณะนะครับ
ทีนี้เนี่ยมีชาวบ้านแล้วก็รวมถึงญาติของผู้บาดเจ็บเนี่ยเขากังวลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ พฤติกรรมของสทคนนี้ว่าเขามีการยิงปืนข่มขู่บ่อยครั้งแล้วมีกลางอะไรเงี้ยฮะท่านผู้กำกับให้ความมั่นใจกับชาวบ้านไหมครับ
คือในส่วนของ เคสนี้นะครับผมให้ความมั่นใจว่าการดำเนินคดีของตำรวจเนี่ย ให้ความเป็นธรรมทั้งตัวผู้เสียหายเองแล้วก็ทั้งตัวผู้ต้องหาเองนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเนื่องจากตำรวจ ทำงานอย่างด้วยความตรงไปตรงมาแน่นอนนะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ